เนี่ยนับกี่ข้อนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โดยประมาณเขาทิ้งไว้ประมาณ10ข้อแล้วก็ตัดนะครับแต่ข้างล่างนี่มันยังไม่แทงขึ้นมา
มันจะมี
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาชมแปลงขยายพันธุ์ของสวนไผ่ลุงสำราญครับเป็นแปลงไผ่ซางหม่นเพื่อขยายพันธุ์ครับ โอ้อันนี้ นะเดี๋ยวเราดูอันนี้ก็มีการตัดไปบ้างแล้วอะไรไปแล้วนะครับเอาเดี๋ยวเจอลุงสำราญครับ นี่นะครับลุงสำราญช่วยแนะนำหน่อยตอนนี้อายุของมันเนี่ยยังไงครับนี่2 ปี 3 ปีได้ยังเนี่ย
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่านะครับอันนี้เราปลูกเพื่อขยายพันธุ์โดยเฉพาะเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยขอดูหน่อยว่าที่ขยายพันธุ์ที่ยังไม่ตัดอันนี้ตัดแล้วเนาะ
อันนี้ตัดแล้ว
ตัดไปแล้วนี่มาดูโอ้โห ของเขานี่อุ้มอ้วนๆมีเหมือนกันแต่น้อยนะที่กิ่งแซมนะ
น้อยน้อยมันไม่ค่อยมีอ่ะ
ของเขาจะเป็นกิ่งเดียวๆ กิ่งเดียวๆเดียวๆเดียวๆแล้วก็รากแน่นเป๊ะเลยนี่เห็นไหมนี่ อันนี้คือสไตล์ที่เขาทำที่นี่นะครับ ลองมาดูหน่อยครับนี่มาดูแม่พันธุ์ ปีหนึ่งเนี่ยนี่ถ้าเกิดตั้งใจกันทำนี่2 ปีกว่าอันนี้ทั้งหมดกี่กอครับนี่ทั้งหมดเลยนี่
พันเกือบ 2,000อ่ะนะ
เกือบ 2,000นะครับนี่ปีนี้คาดการก่อนว่าได้ประมาณถึงเป็นหมื่นไหมนี่
ประมาณหมื่นกว่าหมื่นประมาณ 15,000 16,000อะไรเงี้ย
ประมาณนั้นนะ 15,000 16,000แต่ว่าคล้ายๆว่ามันจะเริ่มคือเราก็ต้องตัดก่อนแล้วก็ถึงจะมาเริ่มทำรอบใหม่อีกนะ อันนี้รอบใหม่ก็ต้องมาอัดน้ำอัดปุ๋ยกันให้มันแทงหน่อก่อนนะ
ครับ
ปีหน้าปีที่3ผมว่าน่าจะถึง 40,000นะถ้าตั้งใจกันจริงๆอ่ะเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะ น่าจะได้นะผมมองแล้วว่าถ้าเริ่มตั้งแต่ต้นปีเนี่ยดูดิโอ้โหนี่ดูกิ่งเขาสินี่อันนี้มีเหมือนกันมีแซมเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคนอยากเห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมในถุงบางอันมันมีดูอันหนึ่งบางอันหลายอันแซมก็คือจังหวะเวลามันนั้นมันมีแซมขึ้นมานะ แซมขึ้นมาแต่ที่นี่ส่วนใหญ่จะกิ่งดูเยอะ
เพราะว่ามัน ถ้าเราตัดตอนช่วงที่ว่ามัน ต้นแก่อะ ผมว่าแขนงมันจะเล็ก
เรือ
ถ้าตัดต้นแบบว่าถ้าได้ หนอไหมขึ้นมาได้ระยะแค่ไหนเราตัดเลย
ตัดหนออ่อนๆหน่อย
ตัดหนออ่อนๆหน่อย แต่ก็จะเสี่ยงกับ อาการเน่า
การเน่าคล้ายๆอย่างนี้มาดูหน่อยมาดูหน่อยที่ลุงสำราญบอกว่าการเน่านี่คล้ายๆนี้แต่นี่เน่ายังไม่ตายนะ
ใช่เน่าบางต้นตายหมด
นี่ นี่การที่ลุงสำราญบอกว่าเสี่ยงเหมือนกันนี่เน่าแต่เน่าอันนี้ไม่ตายแต่เน่าตาย
แต่
มีตัวอย่างไหมหรือเยอะแยะไป
นี่เรามีตัวอย่าง
นี่เราไปตัดอ่อนเกินนี่เห็นไหม ทั้งลำเลย
ผม สังเกตดูเนี่ยมันไม่เน่าตอนตัดนะ มันแตกกิ่งมาแล้วเนี่ย มันแตกกิ่งมาแล้วจนช่วงที่ว่าเราตอนแล้ว พอมันแตกขึ้นมาใหม่แล้วเราตัดมัน มาตัดกิ่งแต่งอ่ะ มันมาโตนมันมาเน่าอีตอนที่ว่ากิ่งแต่งที่เราแต่งออกมันอ่ะ แต่ว่ามันได้เน่าตอนตัดอะเพราะว่าตัด
มันเน่าทีหลัง
มันเน่าทีหลังคือว่ามันแตกกิ่งมาแล้วแล้วเรามาแต่งกิ่งเนี่ยแล้วมันถึงได้ตาย
หรือมันอาจจะเป็นช่วงที่ฝนเยอะเกิน
ฝนชุกไปที่นี่นะอ้าวเดี๋ยวเราลงไม่ลึกมากแต่เราอยากรู้กันว่าที่นี่สไตล์เขาตัดประมาณกี่ข้อช่วยกันนับหน่อยที่ตัดความสูงประมาณกี่ข้อที่เขาเอาไว้นะอ้าวคุณมาดูแล้ว
ค่ะ
เนี่ยนับกี่ข้อนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โดยประมาณเขาทิ้งไว้ประมาณ10ข้อแล้วก็ตัดนะครับแต่ข้างล่างนี่มันยังไม่แทงขึ้นมา
มันจะมีเนี่ยที่ว่า มันตอนไม่ทัน
อ๋อ
คือช่วงถ้า
นี่
สิงหาแล้วเรายังตัดยอดอยู่อ่ะ
ไม่ทันเนาะ
เพราะถ้าสิงหาแล้วเรายังตัดยอดอยู่มันไม่ทัน
เพราะถ้าห่อไปปุ๊บมันไม่ออก
อ๋อแต่อย่างนี้ห่อได้ไหมนี่
ห่อแล้วมันไม่ออก
ไม่ออก
ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ออกแล้วเพราะว่ามันแรง
อ๋อ อ๋อ ก็ต้องคือในจังหวะต้องให้ฝน
คือถ้าช่วงสิงหาแล้วไม่ต้องตัดแล้วยอดที่เนี่ย
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
มันห่อไม่ทันมันแตกไม่ทันไง
เนี่ยมันก็มีรากแล้วเนี่ย
ไม่ทันกันนะ
เนี่ยตัดไว้แล้วมันเพิ่งมันห่อไม่ทันไง
อ๋อ
มันแรงก่อน
คือมันแรงไปซะก่อนอ่ะ
แรงก่อน
เราจะได้รู้อ่ะพอถึงเดือนสิงหาแล้วเราไม่ตัดยอดแล้ว
อ๋อต้องไ
ปล่อยยาวเลย
เพราะว่ากว่าเราจะรอมันแตกกว่าเราจะ
ล่กันให้ทัน
รอมาแต่งอีกก็เป็นเดือนอ่ะใช่ไหมเราพอเรามาแต่งเสร็จเราต้องรอให้มันแตกขึ้นมาแขนงมาอีกมันถึงมันเลยเป็นปลายปีมันเลยมันไม่ทัน
นี่หน่อนี่ยังมีอยู่เลย
นี่
มีหน่อยังมีอยู่เลย
เนี่ยอันนั้นก็มี มันมีหนอน
หลังจากนี้เนี่ย ไม่เรียกว่าจากนี้ไปหลังจากตัดตรงนี้นะครับเราจะตัดไปแล้วไปชำเอาไม่เกิน2 เดือนเนี่ยก็เรียกว่าพร้อมจำหน่าย พร้อมจำหน่ายก็คือพอดีฝนนั่นแหละถ้าเกิดจะมาซื้อมาขายก็ที่ชำแล้วพูดง่ายๆนะ
ที่ชำแล้วที่อันนี้ไม่ขาย
เอาที่ชำแล้ว จำนวนก็มากๆก็ ราคาบอกไปเลยดีกว่าเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปทุกคลิปนะคือถ้าเกิดเราชำเรียบร้อยแล้วลุงสำราญขายอย่างไรตอนนี้
ก็มาเอาหน้าสวนก็50 บาท
จำนวนมากๆลดได้ไหม
จำนวนมากก็ต้องมาคุยกันว่าเอามากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ถ้ามีจำนวนมากก็ลดหย่อนกันพูดง่ายนะ
ฮะ
ว่ากันไป ที่นี่ก็ผลิตปุ๊บไม่พอขายแล้วล่ะ
นี่ไง
มาดูคุณมาดูชัดๆเลยเนี่ย
เนี่ย อันเนี้ยหนออ่อน
ดูที่นออ่อนๆก็เยอะเนี่ย ผมว่าอัดน้ำเนี่ยแต่เนี้ยลุงอัดน้ำยัง
เนี่ยถ้าอัดน้ำก็มีเนี่ยน้องเนี่ย
ฮะ อัดน้ำเนี่ยผมว่าตอนได้แล้วนะเนี่ย
อัดน้ำ
เขานี่อัดปุ๋ยไปเยอะด้วยรอบหลังเนี่ย
เลอ
ใส่ปุ๋ยไปเยอะ ใส่ปุ๋ยไปตั้ง ไม่รู้เกือบ10 ลูกเล็กอ่ะ
อ๋อ10 ลูกเล็ก
ลูก 25 โลอ่ะ
ลูกก็25 โลอ่ะ
อ๋อ25 โลที่นี่25 โลสูตรนั้นเท่าไหร่ถึง600ไหม
อุ้ย 700 กว่าบาท
เนี่ย
ใช่ใช่
ชุด 15
720
1500 ในเกตอ่ะ
เอาลองมาดูกันนะมาเขาเรียกว่ามาเขาเรียกมาล้วงตับหน่อยที่ว่าลุงถ้าเอาแบบสมบูรณ์เต็มที่นี่แกได้เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่12แล้วยังมีสิทธิ์เดี๋ยวเวลาเรานั่นไปถ้าเกิดตาอาจจะนี่โดนตาทำลายไปแล้วเอาได้12ไว้อันนี้
ผมว่านะผมว่ามันไผ่เนี่ยมันก็จะเหมือนต้นไม้อย่างอื่นอ่ะคือมันคือบางทีมันเราตัดยอดเนี่ยบางต้นแตกหมดทุกข้อเลย
นี่ 12
แต่บางต้นไม่แตกบางต้นแตกแค่2 ข้อ 3 ข้อเนี่ยอย่างต้นนี้แตก3 ข้อเนี่ย ถ้าเราจะเอาทำพันธุ์เราต้องเอาอันนี้ไปปลูก
เหรอ
เพื่อเราจะได้ตาเยอะๆเอาพันธุ์เอา
อ๋อเอาพันธุ์มันที่มันตาเยอะๆ
ใช่ใช่เอาพันธุ์ต้นพันธุ์ที่มีตาเยอะๆใช่ใช่คัดเอาไปปลูกอ่ะ
ถ้าเราจะคัดพูดง่าย อ๋อเข้าใจแล้ว
ถ้าเราผมสังเกต มาที่แปลงตั้งแต่แปลงเก่าแล้ว
ถ้าสมมติลุงเองนี่แหละอยากจะขยายแล้วก็จะหาของดีก็ต้องมาคัดอีกรอบนึง
ใช่ต้องมาคัดคือเอาทุกต้นไม่ได้แต่เราต้องมาเลือกเอาไอ้ต้นที่เราตัดแล้วมันแตกเยอะๆแตกแขนงเยอะๆ
เลือกไอ้ที่มันดก แตกเยอะๆแตกดกๆ
ใช่
อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับนี่เราดูดิแต่ละอันแตกไม่เหมือนกันนะนี่นะ
ครับแต่ละกอแตกไม่เหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่นี่ผมว่าประมาณ6ว่ะตอนนี้นะแต่บางอันก็เป็น10ก็มี แต่ว่ามันมีสิทธิ์ว่าสมมติเราตัดออกปุ๊บเนี่ยนะมันยังมีสิทธิ์แตกอีกนะถ้ามันยังไม่ได้โดนตัดแม่ออกไปนะ
มันจะมีบางต้น ต้นใหญ่แต่ตัดออกมาแล้วแตกเป็นกิ่งไม่โต
เห็นไหมดูสวยๆเลย นี่ โอ้โหรากแน่นๆเลยนี่นะครับนี่พร้อมเลย ก็ใครสนใจเรื่องกิ่งพันธุ์นะครับเอาเป็นว่าฝนนี้คือเราปลูกกันส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเราจะปลูกก่อนท่านใดมีระบบน้ำก็สามารถจะปลูกได้เลยก็สนใจกิ่งพันธุ์ก็ลองโทรที่เบอร์ลุงสำราญเลยครับเอาบอกเบอร์เลยครับ
0849234876 0812957536
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ